ครับกับสวัสดี FC แฟนช่องนะครับของเซียนนาดีพารวยสุขุสุคนครับ ครับมื้อนี้ก็ผลหวยลาวออกเมื่อคืนนี่ครับ FC ท่านใดมีโชคมีหมานบ่เนาะครับเมื่อคืนนี่ สำหรับลาวพัฒนารอบเมื่อคืนนะครับ ครับรอบเมื่อคืนนี่ ผลหวยลาวออกเด้อครับเด้อ ผลหวยลาวออกนะครับ แล้วเซียนนาดีสิเอาให้พี่น้องเขาเบิ่งไปนำกันนะครับ ครับผลหวยลาวออกเมื่อคืนนะครับวันที่6นะครับเดือน9เดือนกันยายนนะครับ2566เลขที่ออกนะครับ371717นะครับ เลขท้าย3ตัวก็717นะครับโอ้ยถ่าย FC ท่านใดได้ซื้อ1771นี่แตกทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วก็เลขท้าย2ตัวล่างนะครับก็17นะครับ ครับเฮาจิมาตามต่อกันอีกนะครับลาวพัฒนาพ่อแต้มนะครับ ครับเฮาก็คุยกันไปก่อนนะครับชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ จังค่อยเบิ่งตัวเลขแนวทางไปนำกันนะครับเด้อ เพราะว่าเซียนนาดีออกมา <coughs> หว่านอาหารให้ปลานะครับ หว่านอาหารให้ปลามื้อนี้ก็สิไปเตรียมงานนะครับเตรียมงานอยู่วัด เพราะว่าเซียนนาดีเป็นมื้อ บุญใหญ่นะครับอยู่วัดสามัคคีธรรมของเซียนนาดี ที่สร้างองค์พระแม่ธรณีนะครับ เป็นบุญ ทอดเทียนสามัคคีนะครับ ทอดเทียนพรรษานะครับสองอย่างควบคู่กันไปนะครับ จังค่อยสิ มีเวลาก็สิลงตัวเลขให้พี่น้องเข้าไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อ ลงไปให้พี่น้องเข้าเรื่อยๆครับตัวเลขแนวทางนะครับ ฝนตกน้ำท่วมครับ น้ำลวดสานะครับ ปลา ออกบ่อไหลนะครับของเซียนนาดีนะครับออกไปอยู่น้ำไห้หน้าน้ำ อันนี้ก็ยังไหลครับบ่เบิดครับ ปลาเลี้ยงปลาปล่อยนะครับ ยามเราอยากเราก็มา ตึกกินนะครับบ่ได้ซื้อยากนะครับ น้ำขุ่นครับพันเหรียญอาหารอยู่สำนึงอยู่อยู่ไกลๆครับยังพันมา ครับเซียนนาดีเสียดเป็นบ้านสวนนะครับหมองนี้นะครับเสียดเป็นบ้านกลางน้ำนะครับหมองนี้ครับ เสียดเป็นบ้านกลางน้ำไว้แต่คำนวณตัวเลขแนวทางให้พี่น้องเฮานะครับมันยังค่อยมีสมาธินะครับ ถ้าอยู่ในบ้านเสียงรถเสียงล่าไล่นะครับเฮาออกมาอยู่ บ้านสวนนี่ จะสบายนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับรอบข้าง ครับอ้อมไปเรื่อยๆก่อนครับไปหว่านอาหารให้ปลาด้านคุบ อ้อม สาอ้อมบ่อกันครับ นี่คือบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ ครับสำหรับเลขพ่อแต้มรอบที่แล้วนะครับตัวเลขของพ่อแต้มบ่เข้าเด้อครับเด้อหลุดถึงเลขวิ่งนะครับ <coughs> ถ้าเลขวิ่งบ่เข้าก็ชุดจับคู่ก็บ่เข้านะครับก็ เอามาตามต่อกันอีกนะครับผลงานของพ่อแต้มรอบนี้นะครับ พ่อแต้มแก้มือให้พี่ให้น้องครับพ่อแต้มว่า รอบนี้นะครับพ่อแต้ม จัดให้เก้าคู่นะครับ จัดให้เก้าคู่แล้วก็เด่นสี่คู่ครับ หว่านอาหารให้ปลาก่อนเนาะพี่น้องจังค่อยเบิ่งตัวเลขไปนำกันครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องปลาครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ หว่านไปเรื่อยๆให้มันกินทั่วถึงกันนะครับ มื้ออื่นนะครับเป็นมื้อบุญแท้นะครับบุญ ทอดเทียนสามัคคีหรือว่าทอดเทียนพรรษานะครับ มีกัน <coughs> นิมนต์ นิมนต์แล้วก็นิมนต์พระนะครับ 70-80 วัดนะครับมามื้ออื่นนะครับ มามื้ออื่นก็มาเพิ่นก็สิมา ถวายปัจจัยไทยทานแล้วก็ ว่าวัดใดมีการสร้างหยังแหน่เพิ่นก็สิมา นำปัจจัยมาถวายนะครับเพราะว่าบ้าน ของเซียนนาดีนี่ วัดสามัคคีธรรมนี่ก็ยัง ต้องการที่สิเฮ็ดสิสร้างหลายอย่างนะครับบ่ทันแล้วนะครับ บูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ ซ่อมแซมน้ำวัดน้ำว่าขาดทุนทรัพย์นะครับเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับทำบุญ ทำไปเรื่อยๆนะครับบ่ต้องรีบต้องเร่งนะครับทำบุญ เห็ดออกดีดีดีพี่น้องมื้อนี้ ปล่อยเสือเห็ดตะไคร้นะครับเห็ดตะไคร้ ภาษาอีสานว่าเห็ดเถาไข่นะครับ ภาษาไทยเพิ่นว่าเห็ดตะไคร้ ครับ บรรยากาศดีบ่พี่น้อง ครับอันนี้ก็ เป็นด้านหลังนะครับ เสี้ยนนาดีสิ ว่างเสือเห็ดละงกนะครับอยู่ ป่าข้างทางใต้นะครับเอาต้นย่างหน้ามาปลูกนะครับ ว่างเสือเห็ดละงก ครับก็มาเบิ่งมาชมไปนำกันครับสำหรับลาวพัฒนาพ่อแต้มนะครับวันที่8กันยายนนะครับ2566นะครับ วิ่งลูดบนล่าง1กับ2นะครับเด่นทอกันนะครับ ชุดประกบคู่0 1 2 4 5 6นะครับ ชุดจับคู่นะครับก็มี2 4 2 5 2 6นะครับ2 4 2 5 2 6แล้วก็1 4 1 5 1 6นะครับ0 4 0 5 0 6ครับ ครับพี่น้องเขาแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ ครับแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อพี่น้องครับ ครับ เด่นนะครับมี2 4 2 5 1 4 1 5นะครับพอเตรียมรถเด่นมานะครับ ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเข้าโชคมันไปน้ำกันกับลาวพัฒนาพ่อแต้มนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ขอให้พี่น้อง รอบนี้นะครับขอให้พ่อแต้มแก้มือขึ้นให้พี่ให้น้องเข้า ให้ได้เด้อพ่อแต้มนะครับ ครับ ครับแคปหน้าจอไว้ครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เซียนนาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับก็ขอให้พี่น้องเฮา เดินทางไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัยสุขุสุขคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สวัสดีครับ